สวัสดีเช้าวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล AFF U23 Championship ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันไป 2 คู่ โดยคู่ในกลุ่ม B เป็นทางเวียดนามเอาชนะกัมพูชาไปได้ 2-1 และผลอีกคู่ในกลุ่ม C เป็นทีมชาติไทยเสมอกันกับพม่าไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยในกลุ่ม B อันดับ 1 เป็นทางเวียดนามที่มี 6 คะแนน ส่วนอันดับ 2 และ 3 เป็นทางกัมพูชาและลาวที่มีทีมละ 1 คะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C ซึ่งอันดับ 1 เป็นทีมชาติไทยที่มี 4 คะแนน อันดับ 2 พม่ามี 2 คะแนน และอันดับ 3 เป็นทางติมอร์เลสเตที่มีเพียง 1 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งวันนี้มีเกมรอบคัดเลือกรอบ 2 นัดที่ 1 ลงแข่งขันกันไป 13 คู่ โดยเริ่มจากคู่ PS เอาชนะไครัตอัลมาตี้ไปได้ 2-0 คู่ต่อมาเป็น FC โนอาแพ้เฟเรนวารอสไป 1-2 ลินคอนเรดอิมแพ้เรดสตาร์เบลเกรด 0-1 และวิกตอเรียเพลเซนแพ้เซเวตไปด้วยสกอร์ 0-1 มาที่คู่ต่อมาครับ ซึ่งเป็นทาง IFS ริกาดแพ้มาโม่ 1-4 FC โคเปนเฮเกนชนะริต้าจีลาน 2-0 ฮัมรุนสปาร์ตันแพ้ดินาโมเคียฟ 0-3 และปาฟอส FC เสมอกันกับมัคคาบีเทลอาวีฟไปด้วยสกอร์ 1-1 คู่ต่อมาเป็น FK สเกนิยาเอาชนะสเตอูบูคาเรสต์ไปได้ 1-0 สโลวานบราติสลาวาชนะซินสกี้โมสตาไป 4-0 เลสพอสนันเอาชนะ FC เบรดาบิกไป 7-1 กลาสโกเรนเจอร์ชนะพานาทิไนกอสไปได้ 2-0 และ FC ริเยกาเสมอกันกับลูโดโกเรตไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสร ซึ่งวันนี้มีลงอุ่นเครื่องกันไป 12 คู่ครับ โดยเริ่มจากเซลตาบิโกเอาชนะนาซิอองนาวไปได้ 2-0 นาโปลีแพ้ FC อาเรโซไป 0-2 เมตาลิสคาคิฟชนะบารุเซียมึนเช่นกลัดบักไปได้ 3-1 และแกลกมงฟุตชนะโรเดสอเวรอนไปด้วยสกอร์ 2-1 คู่ต่อมาเป็นอาลาเบสเอาชนะเอตเลติกบิลเบาไปได้ 1-0 เซนต์กาเลนเสมอกันกับบิยาริลไป 2-2 นองซี่แพ้สตาบุก 1-2 และแบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาชนะกาตาร์เอสซีไปด้วยสกอร์ 5-1 มาที่คู่ต่อมาครับ โดยเป็นทาง AFC วิมเบิลดันแพ้มิลวอลไปด้วยสกอร์0-3 วอร์ซอลแพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ไป2-3 เบอร์ตันอัลเบียนแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-2 และบาร์เน็ตเสมอกันกับวีคอมวันเดอเรอร์ไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีลงแข่งขันกันไป 3 คู่ครับ โดยคู่แรกเป็นกวางจู FC เสมอกันกับคินซอนซันมูไปด้วยสกอร์1-1 คู่ต่อมาเป็นโปฮังสตีลเลอร์แพ้ซูวอน FC ไป1-5 และคู่สุดท้ายเป็นทาง FC อันยางเอาชนะแดกู FC ไปได้4-0 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนเคลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นทางชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่มี 48 คะแนน อันดับ 2 คินซอนซันมูมี 36 คะแนน อันดับ 3 แทยอนซิติเซน 36 คะแนน อันดับ 4 FC โซมี 33 คะแนน และอันดับ 5 เป็นทางโปฮังสตีลเลอร์ที่มี 32 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ